ฮัลโหลฮาวาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็พามาร้านที่เจ้าของร้านมีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะสำหรับร้านมือสองนะ เรามีของมือสองที่ขายอะไรประมาณนี้นะ ก็มาขายที่ร้านนี้ ร้านนี้คือ famous มาก และฮาวายไม่คิดเลยนะว่าวันนี้ฮาวายจะได้มาที่นี่ ยังไงฮาวายจะพาชมนะคะท่านผู้ชม ก็เริ่มจากบรรยากาศนอกร้านก่อนเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงจะเคยได้เห็นโชว์นี้กันบ้างนะคะ ก็ชื่อร้านนะคะ Pawn Stars ค่ะ ก็เป็นร้านที่ดังที่สุดเลยนะคะของอเมริกานะคะ คือร้านนี้จริงๆนะท่านผู้ชม แล้วก็เจ้าของร้านนี่คือมิสเตอร์ริกนะคะ ก็กับครอบครัวนะ แล้วก็กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนกับครอบครัวเขาไปแล้วล่ะค่ะ ก็เขาก็ดังมากจริงๆท่านผู้ชม ทั้งมีดาราฮอลลีวูดมีอะไรมากมายนะ แล้วร้านของเขาเนี่ยมีทำเลที่แบบโอ้โห คือทำเลเขาดีมากท่านผู้ชม คือคาสิโนนะท่านผู้ชมนะ มีคนเอารถมาจำนำสร้อยแหวนเงินทองนาฬิกาประมาณนี้ท่านผู้ชมเปิด 24 ชั่วโมงค่ะ มาจำนำเมื่อไหร่ก็ได้นะ ถ้าท่านผู้ชมจำไม่ได้นี่เลยค่ะ คือโชว์ของเขานะคะท่านผู้ชม นี่คือมิสเตอร์ริกค่ะ แล้วก็ครอบครัวนะคะก็มีพ่อแล้วก็มีน้องชายค่ะ แล้วก็เพื่อนสนิทนะคะ ก็เหมือนเป็นครอบครัวกันไปแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วสี่ท่านนี้นะคะ ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วหลายๆ คนก็รู้จักค่ะ คนนี้คือเซเลบริตี้นะคะ คุณสตีฟนะคะ ถ้าฮาวายจำไม่ผิดนะ ท่านผู้ชม เขาก็มาที่ร้านนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม และในวันนั้นเนี่ย ทางริกเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ๊ะ เธอเป็นดาราฮอลลีวูดหรือเปล่า สตีฟบอกว่า เอ๊ะ ฉันคงไม่ใช่มั้ง หลายๆ คนก็จ้องมองนะคะ แต่ฮาวายคิดว่าเขาทราบกันค่ะ 2023 แล้วที่ฮาวายมานะคะ ก็จะร้านก็จะเป็นแบบนี้ แล้วโชว์ของเขานะคะก็ยังมีโชว์อยู่นะคะ ไปติดตาม Subscribe แล้วก็ติดตามเขาได้นะท่านผู้ชม แล้วของเนี่ยก็จะมีของ souvenir ด้วยนะ แล้วเขาก็ไหนๆนะคะ คนมาร้านเขาแล้วเนี่ยเขาก็ทำของ souvenir แบบติดไม้ติดมือด้วยนะท่านผู้ชมนะ แต่ฮาวายเนี่ยก็ไม่ล่ะค่ะ ก็เดินชมเฉยๆตามสไตล์ฮาวายไปนี่แหละ นี่นะ เป็นกระดาษนะ รูปตัวเขานะ ก็มีคนต่อแถวถ่ายรูปท่านผู้ชม แต่ฮาวายไม่ล่ะค่ะ แอบดูเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตัวจริงมากเลยนะ ไอกระดาษแผ่นเนี้ยนะ ก็มีหลายคนนะคะให้ความสนใจแล้วก็ถ่ายรูปนะคะท่านผู้ชม คนเขาก็จะมาถ่ายรูปในขนาดเป็นแค่โปสเตอร์นะ เป็นแค่กระดาษนะท่านผู้ชม คนยังเข้าไปถ่ายรูปกันเลยเนี่ย ที่นี่นะฮาวายดูรายการของเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮาวายไม่คิดเลยนะว่าฮาวายจะได้มานะท่านผู้ชม มันก็ Amazing เหมือนกันนะ โดนเตะ โดนเตะนี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่โดนเตะมาเรื่อยๆท่านผู้ชม นี่นะ เป็นร้าน ที่ออกทีวีคือร้านนี้เลยนะ เป็นร้านที่ไม่ใหญ่นะท่านผู้ชม แล้วก็ร้านที่ไม่เล็กด้วยนะ แต่ว่าฮาวายถือว่าฮาวายก็ประทับใจนะที่ได้มีโอกาสได้มาที่นี่นะท่านผู้ชม ที่นี่ก็เป็นของมือสองนะ แล้วก็มีมือหนึ่งด้วยอะไรประมาณนี้นะ ของมือสองหมายถึงสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีนาฬิกาแบบ100 ปี เพื่อนๆอยากจะมาขายแล้วออกทีวีอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมติดต่อมาได้ค่ะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะท่านผู้ชม ที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่า lasvegas มันมีมากกว่าที่คิด แล้วก็คนที่มีชื่อเสียงอะไรก็เยอะนะ แต่รายการเนี้ยฮาวายดูตั้งแต่เด็กๆแล้วรายการขายของมือสองอะ่ะ แล้วฮาวายก็พูดถึงเขาคนนี้มานานมากเลยนะแล้วฮาวายไม่คิดว่าฮาวายจะได้มาร้านของเขาอะ่ะ เป็นร้านที่เป็น ร้านครอบครัวที่เขาแบบมีหัวสมองที่แบบ เขาเรียกว่า smart family มากๆเลยอะ ที่แบบมีการต่อรองมีการอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้ เขาได้ของแบบดีๆอ่ะแล้วก็เขากดราคาท่านผู้ชมบอกไว้แค่นี้แหละ คุณตาคนนั้นนะคะที่อายุเยอะที่สุดคือคุณพ่อนะคะของคุณริกนั่นเองนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ แล้วก็ดำเนินกิจการมานะคะตั้งแต่นานมาแล้วตั้งสมัย 60 แล้วท่านผู้ชมร้านนี้มีมาหลายสิบปีมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็ดังมากแล้วก็ดังอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลายๆคนรู้จักค่ะเวลาใครบินมาที่ lasvegas นะคะท่านผู้ชมก็จะต้องมาที่ร้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันนะคะ คนนี้ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยสนใจมากๆเลยท่านผู้ชมโอ้โหก็ให้ความสนใจมากเลยนะฮาวายเนี่ยก็เป็นแผนกแบบซุ่ม อยากจะรู้ว่าหลายๆคนนะมาสนใจอะไรแล้วเขาสนใจจริงๆนะท่านผู้ชมนะและไอ้ของใหม่ๆเสื้อใหม่ๆเนี่ยนะคะเขาก็ฉลาดไงทำเป็น souvenir ไปนะคะติดไม้ติดมือตัวละ10เหรียญ12เหรียญท่านผู้ชมดีกว่าคนเข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรให้เขาซื้อนะถูกๆอะไรประมาณนี้นะคนต่อแถวซื้อ souvenir กันเต็มเลยท่านผู้ชมเป็นของที่ระลึกบางคนเนี่ยเขาบินมาจากยุโรปนะบินมาจากต่างประเทศเขาก็อยากมีอะไรติดไม้ติดมือไงค่ะ ตรงนี้ฮาวายเข้าใจนะคะท่านผู้ชมนะ และพวกแก้วแหวนเงินทองประมาณนี้นะท่านผู้ชมนาฬิการูปภาพอะไรแบบนี้นะหลายๆคนนะคะเขาก็เอามาขายที่นี่เพราะเขาคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยที่นี่น่าจะให้ราคาดีกว่านะคะอาจจะเป็นของสมัยรุ่นปู่รุ่นย่าอะไรประมาณนี้นะถ้าเผื่อว่าใครเสียคาสิโนนะท่านผู้ชมถอดสร้อยเลยถอดแหวนเลยถอดนาฬิกาอะไรจำนำเลยค่ะได้เงินเดี๋ยวนั้นเลยนะเขามีแผนกแบบซื้อขายด้วยนะมีอาคารแบบซื้อขาย24ชั่วโมงถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเขาก็จะเปิดขายเปิดตรงนี้แหละเปิดซื้อตรงนี้แหละนะคะแล้วก็จะมีคนที่แบบว่ามีผู้ชำนาญการสูงมากมีการต่อรองอะไรได้หมดเลยท่านผู้ชม ตรงนี้ฮาวายสนใจมากเลยนะ เพราะว่าสินค้าคุณภาพเขาดีมากนะ มาคาสิโนนะ แต่งตัวมาดีๆรองเท้าดีๆท่านผู้ชม เวลาหมดตัวและหมดตังค์แล้วไม่ต้องกลัวนะ เรามีของอะไรมาเราขายได้หมดนะคะ เอาของออกจากกระเป๋าให้หมดเลยท่านผู้ชมนะ แล้วก็ขายไปประมาณนั้นนะ แต่แน่นอนนะท่านผู้ชมนะ ยิ่งดึกยิ่งโดนกดราคาท่านผู้ชม เพราะว่าอะไรหิวไงเสียเงินเสียทองจากคาสิโนท่านผู้ชม เขาก็ต้องกดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ดีที่สุดเนี่ยคือไม่เล่นการพนันท่านผู้ชม มาแบบฮาวายนะคะ มาซุ่มๆ มาดูๆอะไรประมาณนี้ไปโอเค แต่ว่าถ้ามาแล้วหมดตัวนี่คือแย่นะท่านผู้ชมนะ กลับไปแบบหน้าแห้งอะ่ะ น้ำหนักก็ลดมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ดีท่านผู้ชมนะฮาวายก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนด้วย ก็เป็นภาพบรรยากาศนะท่านผู้ชมนะ ฮาวายก็เต็มที่แล้ว จะได้เห็นบรรยากาศจริงๆด้วยนะท่านผู้ชม อีกหนึ่งความภูมิใจนะท่านผู้ชม มาร้านคนมีชื่อเสียง และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ กับร้านขายของมือสองที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็หลายๆ คนนั้นหลั่งไหลกันมาด้วยนะ ไม่ได้มาซื้อของหรอกมาถ่ายรูปกับกระดาษนั่นเองนะ วันนี้ฮาวายก็ไม่รู้นะว่าใครมีชื่อเสียงบ้าง ไม่มีชื่อเสียงบ้าง เพราะเป็นคนที่บอกตามตรงนะ ทุกคนเหมือนกันหมดเท่ากันหมดนะคะ แต่วันนี้มีโอกาสได้มาแล้ว มาถ่ายทอดท่านผู้ชมได้ดูนะคะฮาวายหวังว่าฮาวายคงทำหน้าที่ของฮาวายให้ดีที่สุด แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วค่ะ ลากันกับร้านคนมีชื่อเสียงของมือสองใน lasvegas ค่ะฮาวายไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วย รักษาสุขภาพจิตด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ